เห็นอะไรอยู่ข้างหน้านี่ไหมนี่เลยช่วยนี่นี่คือกรดังที่เก็บสินค้าของเอมี่นะคะที่เราจะทยอยส่งลูกค้านะนนี้นี่ประมาณเป็นแสนขวดนะจ้าจะบอกให้ออกทุกวันออกทุกวันมาตามมาเห็นไหมฮะนี่ปังมากปังปูรีเย่ ชื่นใจมากๆเลยค่ะเนี่ยเด๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวมาถึงสิบวันก็หมดนี่แล้วเราต้องสั่งลัดใหม่เข้ามาอีกนะคะนี่เป็นเพราะว่าบอกกันปากต่อปากแล้วก็สินค้าเราใช้ดีอย่างที่บอกนะฮะเพราะฉะนันทุกคนไม่ได้แล้วนะนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะต้องใช้แล้วนะพี่ต้าบอกเลยของดีจริงต้องใช้แล้วค่ะนี่เห็นไหมมาดูกาใกล้ๆเลยมาดูกาใกล้ๆเลย เพราะว่าของเขาดีจริงใช้แล้วแล้วก็ไม่แพ้และเห็นผลนะเน่ยามตัวจำ่นงเลยเอมิเอมไอจำชื่อนี้ไว้เลยนี่จะทําให้คุณสวยค่ะใช้ไปเลยนะคะปลอดภัยไม่แพ้ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะพี่ตั๊กก็ใช้และที่สําคัญเนี่ยมันไม่เหนียวเนื้อหนะเลยซึมง,ง่ายมากๆเลย จัดไปเลยโปรวันนี้1ขวด390เราแถมให้อีก1ขวดและเพิ่มอีก110บาทนะคะคุณก็จะได้อีก1นขวดนี่ขวด500บาท